ครับ มาเบิ่งปลาแดกปลาค่อครับ สูตรยายตึงครับ เฮ็ดปลาแดกสู่เบิ่งมื้อนี้ครับ เพิ่นได้ปลาค่อตายมา จักบาทละแม่ โลหนึ่งวันนี้
100
100 บาท เฮ้ย นักเลงปั้นก็เอาไปกัดตัวหนึ่งนะนั่นนะ ไหนล่ะ ใส่ ใส่ปลามานี่ โอ้ย นี่ เออ มันมักเด้ หางติ่งดิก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  ไหน
คนหลาย
ของมันก่อนนะ ตอน โอ้ย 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 เฮ้ย ขี้หวงนี่ ขี้หวงปั้นนี่ไง เออ ปลามันยังไม่ตายนะนั่นนะ โอ้โห เนี่ยมันดีใจ มีแนวหยอก เอาไปเก็บเลยนะนั่น เออ มาเลย
ฝาก
พูนไปข้าไปหม่องอื่นสัน เร็ว โอ้ย มักคัก ไปหม่องอื่นเลย ขี้หวงนี่ ไป โอ้ย เอาเฮ็ด
ของบักหลาเด้อ บักหลาหาได้เด้อ นั่นเด้อ
ว่า
เขาก็กินเบิดมื้อเด้อ บักหลาบ่มีแฮงเด้อ
โอ้ย เอาปลาดุกไปปล่อยเลยนะนั่นนะ ดุกไปปล่อยเลยนะนั่นนะ ขี้หวงนะนั่นนะ เฮ้ย ของมันกันนะ วันมีครู เฮ้ย บ่ยากดอกสัน
นี่ของบักหลา
บ่ เฮ้ย พี่ ไก่ต้มน้ำปลาพี่ แนวกินได้นั่นนะ นี่ เบิ่งปลาแดกปลาค่อครับ มีปลาดุกพร้อม เฮ็ดโดนบ่ได้แม่นี่ ปิ้งได้นี่ มันแซ่บคือที่สุดก็คือปิ้งครับ เฮ็ดปลาแดกปลาค่อนี่
3 เดือนเนาะ
3 เดือน หัวเกล็ดครับ แล้วก็เอาไส้ออก แค่นั้นบ่แม่
ก็เป็นตัวเนาะ มันต้องปิ้งแซ่บ
แม่น
ไปกินแต่เก่า
ปลาแดกปลาค่อเนี่ยครับ ปิ้งนะครับ อันนี้สุดยอด
แม่สิตัด เอาก็ตัด เอ้า
แล้วก็
ตายกันนี่
แล้วก็ไอ้ เขาปั้นขี้หวงปลานี่
เจ้าเบิ่งใน
เขาปั้นขี้หวงปลา เฮ้ย พี่ มาเอา ไม่ มาเอาตัวใหญ่อยู่พี่เร็ว มา เพิ่นบ่ไว้ใจเฮา <laughs> ย่านเฮาไปลักปลาเพิ่น พี่มาเอาไม่พี่ทั้งหลายพี่ พี่ พี่ บ่สนใจบ่ซุมพี่ เนี่ย ฮะ สนใจอยู่บ่ เออ ทำเมิน ทำเมิน เด้ย ใส่หยังในแม่เฮ็ดปลาแดก
ใส่แต่ข้าวเนาะ
รอเบิ่งเอาเด้อครับ ว่าใส่หยังแหน่
ใส่ข้าวสาร เกลือ เคยว่าเรามันเคย บ่กินตัวที่ มันไม่เคยที่ ก็จะไม่เคย
นี่ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ยามเป็นเนื้อแดงครึ่งบ่แม่
เนื้อแดงจึ่งขึ่ง
สิจ้ำปิ้งเอาทีนี้ โอ้ย แซ่บครับแม่ว่าปลาแดกปลาค่อนี่
แซ่บ
เนื้อมันสิแดงจึ่งขึ่งแม่ว่า
บองแจ่วก็แซ่บ
แฟนคลับถ่าเบิ่งบองแจ่วจนลืมคาวแม่
ร้านไม่บองกิน
บองแต่มื้อบ่อยู่เลย
เอาหัวข่ามาแล้ว ตัวอยู่ก็บ่อยู่โพด 3 มื้อโพด
แม่จ่มครับ ไปเที่ยวหลายโพด ที่แรกว่าสิไปแต่นะเขาวงซื่อ ได้เลยไปฮอดมุกดาหารเลย มีหมู่เป็นตำรวจน้ำอยู่หั่นครับ เพิ่นเลยชวนไปเที่ยวบ้านเพิ่น
เรื่องกินเรื่องเที่ยวมันบ่หรอ บ่ปฏิเสธ
รอเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยววิดีโอสิยาวเกินไปครับ เดี๋ยวแต่ตัวใหญ่ๆ อยู่ที่นี่ เดี๋ยวแม่ครัวแล้วล่ะ รอเบิ่งใส่เครื่องอิหยังนะครับ ปลาแดกสูตรนี้รอเบิ่งครับ ตอนเช้าแม่ก็ป่นปู ส้มผักเสี้ยนครับ มีข้าวปุ้นพร้อม กาดหิน มะเขือ ผักกะเดาครับ โอ้ย ป่นปู แต่ตอนเช้าพุ้นครับ
ปูมัน
มันๆ แซ่บๆ ซั่นแม่ว่า มันแก้วนี่ มะกอก ข้าวปุ้นคือหลายเลย ไม่ใช่ข้าวปุ้น ลองเบิ่งครับ มื้อนี้มีน่องงัวพร้อมครับ นี่แม่ปรุงใหม่พร้อม แซ่บ กล้วยใหญ่ ครับ บรรยากาศวันพ่อเด้อครับมื้อนี้ เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวได้กราบพ่อให้เบิ่งครับ กับข้าวปั้นด้วยเด้อ ปั้นก็มีพ่อเด้อ ขี้หวงปลานี่ ขี้หวงปลาดุกน้อยมัน เอาถิ่มโลดนะ ถิ่มโลด ถิ่มโลดเด้อ ถิ่มโลดเด้อ โอ้ย โอ้ย เอา บ่เอา บ่สนใจแล้ว บ่สนใจแล้ว หิวข้าวแล้วเฮ้ย ปั้นหิวข้าวแล้วนี่ ไก่ต้มน้ำปลาให้ปั้นหน่อย พญาคม ครับใกล้สิแล้วแล้วครับ เฮ็ดหยังกินบ่แม่มื้อนี้
ปิ้งปลาดุกพุ่นปลาดุกแห้ง
ลูกแห้งบ่
กับตำบักหุ่ง
ตำหุ่งใส่ตำหุ่ง
หุ่งอยู่ รัก
นี่ครับได้น่องงัวมาพร้อมครับมื้อนี้ได้แม่ปรุงรสใหม่ครับออมใหม่ ตอนนี้แค่ต้มใส่ตะไคร้ซื่อครับ ลูกน้อยเขาปั้นไปแล้วโอ้ย
ปลาร้า
ป่นพอดีแซ่บเลยปลาดุก ปลานาบ่แม่น
ปลานา
ซื้อได้100แต่ว่ามันตายแล้วเขาเจ้าเลยขาย100บ่แม่ เฮ็ดปลาแดกนี่นะครับ เนื้อมันสีแดงจึ่งครึ่งยามมันเป็นปลาแดกปลาค่อนี่ แซ่บ มาปิ้งก็ได้ครับไผมักจั่งใดก็กินได้
มันไม่ตาย
ไม่ตึงเอาไปขังไว้แล้วตัวหนึ่ง
มันบ่ตาย ซื้อปลาตายเขามา
ว้ายนอนเฝ้าจนหลับเว้ย ครับแม่เก็บใส่ปลาค่ออยู่ครับเพราะว่าอูก็ได้ปิ้งก็ได้ พุงปลาค่อนั่นล่ะครับ ใช่ไหมได้หลายบ่
อืมก็ได้
แซ่บเลยนี่ เขามัก ครับ แม่ล้างปลาซะก่อนบ่แม่ ก็จะต้องล้างทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาดล้างสะอาดเท่าใดแฮ่งแซ่บ
สิบ่มีกลิ่นบ่แม่ แต่แม่สิเฮ็ดสูตรแบบเป็นเร็วบ่แม่ ใส่เกลือนิดหน่อยแม่ว่า
ใส่หลาย แต่เก่าน่ะโอ้ยใส่หลายแล้วรอบปีมันเป็น
บ่
อันนี้
เดี๋ยว3 เดือนครับปิ้งได้เลย แต่บ่กินดิบครับสิเฮ็ดปิ้ง 3 เดือนนี่ก็โอเคแล้ว แม่ว่าแฮ่งล้างสะอาดเท่าใดแฮ่งดีแฮ่งแซ่บแม่ว่า
ล้างสะอาดแซ่บ
มาแล้วครับที่เด็ดข้าวสารข้าวเหนียวเด้อครับนี่ ปลาแดกปลาค่อสูตรยายตึงครับเกลือปลาโลหนึ่งบ่แม่นโลกว่า
เกลือโลกว่า
โลกว่าเนาะโลครึ่งนี่แหละประมาณเกลือ2 กรัม แล้วก็ข้าวสารลงไปประมาณถ้วยน้อยหนึ่งนะครับ มันเป๊ะแล้วได้กินแล้วข้าวสารครึ่งแก้วนี่เนี่ยใส่เกลืออีกกรัมที่3แล้ว
ถ้าเราคั้นมันแฮ่งแซ่บ มันสินัว เพราะว่าเกลือสิเข้าไป
คั้นแฮ่งแซ่บแฮ่งนัวแม่ว่า ใส่ข้าวมันเป็นหยังแม่
ใส่ข้าวมันมีรสนัว
รสนัว
รสส้ม รสส้มรสหวาน
คือจั่งหมักเหล้าโทนี่บ่
ที่จริงเลยเอาน้ำปลามาเอียดใส่ให้แซ่บ
โอ้ย หาใส่น้ำปลาผิดสูตร
<laughs> สูตรเปรี้ยว
นี่ครับ คั้นแม่ว่า คั้นมันจั่งสินัวเข้าเนื้อเข้าหนัง แล้วก็มีนักเลงปั้น นั่งหากินข้าวอยู่นี่ นั่งแล้วเว้ย ไอ้ตึง ปลายังเฮ็ดคือกันได้บ่แม่ จั่งซี้ก็ได้
ได้
จั่งซี้คือกันบ่
ปลาแดกแม่แซ่บพุ่นน่ะ เขาจะมาขอเบิดคุ้มเลย
บ่ ครับ ไหปลาแดกเพิ่นมีทุกแก่เด้อนี่
ปลาหัวแข็ง
ปลาหัวแข็งซั่น ปลาแดกเพิ่น ปิ้งก็แซ่บเบิดล่ะครับ คันได้เฮ็ดแซ่บสะอาดปานนี้ มันสิบ่เหม็นบ่คาว สิแซ่บ
ปลาค่อนี่
แต่คันอยากได้ปลาแดกนุ่งนี่ พ่อว่าต้องเอาปลาน้อยว่าซั่น เป็นพวกขาวน้อย
เอาใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนิดหน่อย ที่นี่เฮ็ดปลาแดกนุ่งนะครับ หาปลาน้อย เพราะว่าเฮ็ดใส่เกลือนิดหน่อย มันสิเหม็นเร็ว นี่ที่เอื้อยเพิ่นว่า หยัง สิริธรเพิ่นว่า ซื้อปลาค่อ อันปลานาแหน่ ซื้อบ่ทันครับ เขาเฮ็ดปลาแดกเบิดก่อน แล้วเอามาให้แม่ตึงเฮ็ดอันปลาแดกน้อยไว้ให้แหน่ ว่าซั่นเพิ่นว่า มันเบิดก่อนครับ ถามเขาแล้ว คุมเขาแล้ว มันบ่ได้
อันนี้แฮ่งแซ่บดอก ใส่พริกทอดเลย อันนี้แฮ่งแซ่บ
ปลาสลิดร้อยเอ็ด
ก็รู้จักแล้วสูตรได้ตึงเพิ่นว่า
ปลาแดกปลามันจะบ่แซ่บเท่าปลาสลิด
พ่อว่ามักคือกันเลย แม่นอีหลีพ่อ
มาสั่งนี่แหละ เดี๋ยวสิเก็บมาให้แม่ว่าซั่น
เอิ้นปลากระดีก็มีเด้อพ่อ นี่ล่ะปลาแดกปลาแซ่บ พวกปลาสลิดปลากระดีครับ พ่อว่าแซ่บที่สุดเลย
สูบปลาเดี๋ยวข้อยสิเอามาให้ว่าซั่น เก็บใส่ถังแช่ให้มาให้ว่าซั่น
ปลาสลิดแซ่บว่าซั่นพ่อว่า โอเค กระดีก็บ่สู้สลิด เขาเจ้ามาทอดยังแซ่บเนาะ เป็นอาหารขั้นเทพเลย ยังข้าวต้ม ปลาเค็ม ปลาสลิด
ปลาสลิดเอาบ่ว่าซั่น โอ้ย เอานั่นน่ะ เอามาโลด เดี๋ยวไปสาบานนี้กันสิเอามาให้
แฮ่งแซ่บนะครับ ปลาดีเท่าใดแฮ่งแซ่บ แต่อีสานบ้านเฮานี่ละ ปลาแดกปลาค่อนี่ละสุดยอดแล้ว ขั้นเทพครับ เติมอีกอยู่ที่นี่ ใส่แต่เกลือกับข้าว แค่นี้ครับ ถ้าอยากให้เป็นเร็วก็ใส่เกลือหน่อยแม่ว่า ถ้าอยากหมักไว้กินเป็นปีก็ใส่ได้หลาย
ถ้าเฮาใส่หน่อยหลาย มันก็สิอยากเหม็นเนาะ มันบ่พอกิน
ถ้าใส่เกลือหน่อยมันสิเหม็นนะครับเด้อ มันสิบ่
มันเค็มจักหน่อย เราก็มาปิ้ง
ต้องคั้นเอาคลุกๆให้มันเข้าเนื้อครับ
จักหน่อย
ค่อยเติมลงไปตาม
เกลือก็ต้องเอาเป็นเม็ดเกลือแลบๆนำตลาดขาวๆมันบ่ได้เดะ
บอก
เกลือมันต้องเอาเม็ดเกลือเป็นกระท้อ
ต้องเกลี่ยเป็นเม็ดแม่ว่า เกลี่ยกระท้อเด้อครับ
กระท้อละ10 บาท
เกลี่ยกระท้อละ10 บาทแม่ว่าเขาเอิ้นเกลือทะเลบ่แม่
เกลือต้ม
เกลือต้มภาคเรานี่บ่
เกลือต้มจั่งได้
เกลือสินเธาว์บ่เขาเอิ้น
พอแล้ว แซ่บพอปานหยัง
นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่อิหยังไว้แม่ที่นี่ใส่ไหอยู่บ่
ลงไหแล้ว
ลงไหแม่
ลงไหเลยสิเบิ่งฮอดลงไหพู้นบ่
โอ้ยลงไหพู้นล่ะเนาะจบ ขั้นตอนเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสินำไปเบิ่งเกลือก่อนครับว่ามี บ่แม่อยู่
ลองกับพ่อมันนอนยังไง
ไสโอ้นี่บ่นี่ครับเกลือแบบนี้นะครับนี่ จึ๊บ นี่แหละครับเกลือที่แม่เอามาใส่ เกลือกระท้อครับท้อละ10 บาท แพ็กเกจอย่างดีอย่างหรูแล้วครับ ที่เป็นเกลือสินเธาว์บ้านเรานี่ล่ะ บ่แม่นเกลือทะเลหรอกครับ
มันปิด กันเลย
ขั้นตอนบรรจุไหแล้วครับ ตอนไหนี่ปลาแดกก็มีอยู่เดะนี่ในนี่มันเป็นปลาแดกฤดูผมซื้อมาเฮ็ดตอนบางยานครับตอนน้ำขึ้น อยู่ธรรมชาติ ที่ปลาตื้นน้ำเลยได้มาเฮ็ดปลาแดกแม่เฮ็ดไว้ ปิ้งกินเที่ยหนึ่งแล้วแซ่บ นี่ครับของมีคุณค่าของภาคอีสานบ้านเรา ไหปลาแดก บ่มีกลิ่นเหม็นเลยครับปลาแดกยายตึง หอมดี น้ำนี่มันสิออกมาเองบ่แม่ยามเราหมักไปเรื่อยๆ
มันสิออกมาเอง
น้ำคาวน้ำเมียกมันก็เอาลงไปเลย ที่เฮ็ดปลาแดกง่ายๆครับ แล้วก็คนๆ
แตะไว้
แปะไปให้มันลงไป แปะหน้ามันให้มันแน่นๆหน่อย
จึงบ่ ขึ้นมา เดี๋ยวห้อยจักหน่อย
มาโรยหน้าอีก
พอแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้ว
เมียวๆ ปั้นไม่สนเมียวๆเลย ทำวิธีปิด พลาสติกครอบปากครับ ยางหนังยางรัดเลยบัดทีนี้ เฮ็ดเรียบร้อยครับ หมักไว้3 เดือนครับเดี๋ยวลองปิ้งเบิ่งบัดทีนี้ ขั้นต่ำต้อง3 เดือนขึ้นเฮ็ดปลาแดก โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้า